สวัสดีครับนะครับสำหรับการตั้งค่า Vox นะครับ วิทยุสื่อสารกับโทรศัพท์หรือ Gen 2 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ คือวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของ Gen 2 ก่อนนะครับ การตั้งค่า Vox ของ Gen 2 นะครับนะโอเค ผมหยิบเครื่องนี้มาให้ดูแล้วกันนะ จะได้ใกล้หน่อย มองเห็นหรือเปล่าโอเคนะครับ โอเค เราตั้งค่า Vox นะครับ เราไปที่จุด 3 จุดนะครับ จุดไข่ปลานะครับปุ๊บนะครับ เลื่อนมาที่ตัวเลือกเนาะ ตัวเลือกนะครับ มองอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันสว่างนะครับ ตัวเลือกเสร็จปุ๊บท่านไปที่ปุ่มกดเพื่อพูดครับ นะครับ ไปที่เมนู Vox ครับ ปุ่ม Vox ครับ โอเคนะครับ ถ้าข้างบนใครยังไม่เปิดให้เปิดนะครับนะ เปิดติ๊กให้เป็นสีฟ้านะครับผมติ๊กครับที่สีฟ้าครับปุ๊บมันจะมีเมนูโชว์ครับนะครับ การตั้งค่า Vox ที่ให้เสถียรแล้วก็ใช้ลูกกับกล่องนะครับ ก็ผมจะตั้งไว้ที่ตำแหน่งปานกลางนะครับโอเคนะครับ อันนี้มันยังไม่ถูกตั้งนะ ข้างบนเป็นปานกลางนะครับโอเคมันนิ้วจิ้มแล้วครับลองนิ้วจิ้มนะ ดูลูกศรที่วิ่งนะครับปุ๊บมันจะขึ้นสูงนะคำว่าสูงนะครับโอเคเราไปจิ้มที่ปานกลางครับ นะครับ แล้วเรามาตรงนี้เลยเส้นนี้นะครับ เส้นล่างนะครับ ผมเอาที่ต่ำเลยนะครับ นะต่ำเลยนะครับนะสักครู่นะครับ ใช้ไปที่ต่ำเลยนะครับนะ ที่ต่ำเลยนะครับโอเคแล้วตัวเลขนะตัวเลขนะครับ ตัวเลขก็คือข้างบนเป็น100นะครับ ข้างล่างผมใช้นะครับ ปกติผมใช้1,000ครับผมเปลี่ยนเป็น800ครับ โอเคนะครับสักครู่นะ โอเค800มาแล้วนะครับ ปั๊บนะครับ100กับ800นะครับโอเค นะครับ แล้วก็ back กลับไปนะครับ back กลับไปนะครับ back กลับไปนะครับ แล้วก็มีหลักการอยู่หลักการหนึ่งครับที่เราต้องใช้นะครับนะ โอเคนะครับ ผมย่อหน้ามาก่อนนะครับ ท่านเห็น volume ตรงนี้ไหมครับ volume บวกลบของ Gen 2 นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อันนี้คือปิดเสียงนะ ก็คือห้องโซโล่จะไม่ว่างนะครับ ให้เปิดไปที่นี้ครับ1ที2ที3ทีนะครับ ให้เร่ง volume ตัวเนี้ยไปที่ประมาณ3ครั้งนะครับนะถือเป็นสูตรเลยนะครับ ท่านตั้งค่า Vox แล้วนะครับเร่งตรงนั้นให้เป็น3ครั้งเสียงมันจะออกมานุ่มมากนะครับ นะโอเคเข้าไปโซโล่ใหม่นะครับนะครับ นี่คือการตั้งค่าโซโล่นะครับ ส่วนการ volume ลำโพงนะครับ ก็อยู่ที่ไม่ต้องสูงสุดมากนะครับ ต้องอยู่พอดีนะครับโอเค เดี๋ยวไปฟัง มีไหมมีใครพูดไหม โอเคนะครับ ไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปฟังโอเคโทษทีนะครับ ส่วน volume เสียงเรียกเข้านะครับเดี๋ยวผมไปที่ห้องกู้ภัยดูสิครับ สักครู่นะครับ ผมไม่ได้เปิดห้องกู้ภัยนะครับโอเคนะครับเหมือนเมื่อเวลามีเสียงเขาคุยกันนะครับให้เปิด volume ไปไม่ต้องสุดมากให้เหลือไว้ประมาณสักขีดหนึ่งพอนะครับนะโอเคนะครับสำหรับการตั้งค่า Vox ของตัว Gen 2 นะครับที่มันจะทำให้เหนียวที่สุดนะครับแล้วก็ส่วน volume นะครับ volume วิทยุสื่อสารนะครับปกติตรงนี้มันจะเป็นถ้าเราดูตามเข็มนาฬิกาตรงนี้12ตรงนี้6ตรงนี้3อันนี้9นะครับผมจะเร่งเกินเลข9ไปอยู่ที่ประมาณ10นาฬิกาตรงนี้นะครับนะ10นาฬิกาตรงนี้อันนี้9นะอันนี้ผมเล่นประมาณ10ถามว่าเร่ง10ทำไม10เพื่อให้มันไปกระแทกบล็อกได้เร็วเสียงเราจะไม่ขาดแล้วจะพูดไม่เหนื่อยครับ นะปกติคือเราจะพูดเหนื่อยมากแล้วเพราะเราต้องรีบรีบพูดเพื่อบล็อกจะไม่ขาดนะครับเนี่ยแต่ผมเวลาผมพูดเนี่ยนี่ครับเวลาผมพูดอยู่เนี่ยผมเปิดบล็อก2เครื่องเลยนะ นี่ครับเปิดบล็อก2เครื่องเลยนะเครื่องนี้ถ้าผมพูดดังขนาดนี้บล็อกยังไม่กระแทกเลยนะครับเห็นไหม เพราะเราตั้งค่าไว้คือให้มันต่ำและอยู่อันแรกให้มันเป็นปานกลางข้างล่างเป็น100กับ800นะครับ ส่วน volume เวลาเรากดคีย์เนี่ย ปุ๊บมันแดงปุ๊บมันจะไวมากปุ๊บพอเราเร่งเสียงไว้แล้วปุ๊บเราพูดเสร็จปุ๊บมันไปกระแทกเลยนะครับแต่มันตัดไวนะครับแต่เสียงมาครบแน่นอนนะครับผมลองแล้วนะครับ
จาก FE 109ครับ129 4เรียบร้อยครับพี่
เห็นไหมครับนี่ครับเนี่ยเวลาผมพูดเนี่ยถึงแต่สังเกตนะเนี่ยสังเกตนะครับเดี๋ยวกูสังเกตนะ คือวิทยุสื่อสารเครื่องแดงเนี่ย มันจะเหมือนจะมีคีย์กลับมาคีย์หนึ่งครับ
FE 10แก้ไข PFE 100ครับบางกอกน้อยกรุงเทพ
ก็ดูนะ
จาก FE 109ครับกำแพงเพชร
เนี่ย มันจะมีเสียงคีย์ท้ายมาทีหนึ่งเมื่อเวลามันมีเสียงคีย์ท้ายมาทีหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นโทรศัพท์หรือการตั้งไม่ดีปุ๊บมันจะย้อนกลับไปหาที่ Vox เลยนะครับย้อนกลับไปเสร็จปุ๊บมันจะ Vox ทันทีเลยนะครับนะเนี่ยปกติผมใช้เครื่องแดงกับโทรศัพท์เนี่ยเห็น
PFE 100 ครับจาก
นะ
FE 109ครับไม่ทราบว่าข้อความชัดเจนไหมครับพี่
เห็นไหมครับนะบางทีมันจะมีเนี่ยมันจะมีค้างๆอยู่นะครับขนาดค้างๆเนี่ยมันยังไม่เข้า Vox ผมเลยนะครับถือว่าโอเคนะในการที่เราตั้งค่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคุณจะตั้งให้เร็วคุณกลัวจะพูดเหนื่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยคีย์วิทยุสื่อสารมันจะวิ่งเข้าไปเลยนะครับสำหรับวิทยุสื่อสารนะครับที่เป็นแม่ข่ายนะผมจะตั้ง Vox อยู่ที่4ตั้งค่าไว้ที่4นะครับและเร่ง volume มาที่10นาฬิกานะครับนะโอเคนะครับนะเพื่อทำไม่ให้มัน Vox เร็วเนี่ยผมพูดขนาดดังขนาดนี้ผมอยู่ในห้องนะกล้องมากปกติถ้าเป็นโทรศัพท์เนี่ยอะไรนิดหน่อยกระเทือนหน่อยหายใจแรงๆหน่อยมันไปแล้วนะครับ Gen 2 ถือว่าเหนียวสุดนะครับเป็นการตั้งค่า Vox นะครับสำหรับ Gen 2 นะครับสำหรับท่านที่เอากล่องลิงก์ผมไปนะครับเป็นการไปตั้งค่านะครับอันนี้เป็นสูตรของผมนะ เป็นสูตรของผมเลยผมเคยลองแล้วไอ้เส้นบนน่ะผมตั้งไปอยู่ที่สูง สูงปุ๊บ แต่ตอนแรกผมตั้งปานกลาง เอ๊ะ ผมพูดเหนื่อย ผมก็เลยตั้งให้สูงให้มันเร็วขึ้นนะครับ เส้นบนนะที่ผมทำให้ดูครับ มันกลายเป็นเสียงแตกทันทีเลยนะครับ เสียงมันจะแตกทันทีเพราะเหมือนมันพุ่งไปเร็ว พุ่งไปเต็มๆ มันเสียงแตกเลย มันก็จะลดเหลือมันปานกลาง เสียงก็จะนุ่มพอดี แล้วก็อันล่างก็เป็นต่ำ มันจะตัดคีย์ครับ ตัดคีย์แบบยังหน่วงอยู่นะ ไม่ใช่ว่าตัดคีย์เลยนะครับ ข้างเลขตัวบนก็เป็น 100 ข้างล่างก็เป็น 800 ถามว่า 1,000 ได้ไหม 1,000 ได้ครับ แต่ 1,000 ผมก็ลองแล้ว มันจะเสียงแตกเหมือนที่เราปรับเส้นบนให้มันเป็นสูงสุดนะครับ แต่เนี้ยสำหรับ Gen 2 เนี่ยนุ่มสุดแล้ว 100 800 ข้างบนปานกลางข้างล่างต่ำนะครับ แล้ววิทยุก็ตั้งไว้ที่ตัว volume ไว้ที่ประมาณ 10 นาฬิกา ตั้งค่า Vox ไว้ที่ 4 นะครับ ถึงมันจะมีคีย์กวนมาจากค่ายอื่นนะครับ นิ่งครับ นิ่ง ผมลองแล้วในเวลาผมคุยเนี่ย ก็ยังไม่มีเสียงอะไรมาเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ของผมด้วยนะครับนะ มีอะไรก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็มีสนใจกล่องชุดไหนไม่ว่าไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็ไมค์ที่กดคีย์กับ Zello ในโทรศัพท์นะครับ ก็สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ก็ไปดูวิดีโอย้อนหลังเก่าๆได้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ